ได้เลยเดี๋ยวผมจะแป้นบทสคริปต์700 คำนี้เป็นภาษาไทยพร้อมคงโครงสร้างเหมือนต้นฉบับ แต่ยังมีฮุก 30 วินาทีและ intro ช่อง GearHub อยู่ครบถ้วน ขีดขีดขีด ในโลกที่การยับยั้งเชิงนิวเคลียร์เป็นตัวกำหนดสมดุลแห่งอำนาจ มีอาวุธชนิดหนึ่งที่สามารถเดินทางได้หลายพันกิโลเมตร ทะลุชั้นบรรยากาศและโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำถึงตาย ลองจินตนาการถึงขีปนาวุธที่สามารถตัดสินชะตาของสงครามได้ภายในไม่กี่นาที นั่นคือ Trident IID 5 ยักษ์เงียบที่ซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกของมหาสมุทร วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักว่าทำไมมันถึงน่ากลัวขนาดนี้ และราคาที่สูงลิ่วอยู่เบื้องหลังมันคือเท่าไหร่ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้รู้อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อพลังทางทหารไปตลอดกาล ยินดีต้อนรับสู่ GearHub ช่องของคุณสำหรับเทคโนโลยีทางทหาร ที่เราจะพาคุณดำดิ่งไปในโลกของเครื่องจักรและระบบอาวุธที่กำหนดปัจจุบันและอนาคตขององค์การป้องกันประเทศ ตั้งแต่เครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงไปจนถึงรถถังและระบบอาวุธยุคใหม่ ถ้าคุณหลงใหลในเทคโนโลยีทางการทหารและอยากรู้ว่ามันทำงานอย่างไร อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพราะเรื่องราววันนี้ทั้งหนักและทรงพลัง Trident IID 5 หรือชื่อเต็มว่า UGM 133A เป็นขีปนาวุธยิงจากเรือดำน้ำ SLBM ที่พัฒนาโดยล็อกฮีดมาตินให้กับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาและกองทัพเรือสหราชอาณาจักรเข้าประจำการตั้งแต่ต้นทศวรรษ 1990 และได้รับการปรับปรุงต่อเนื่องเพื่อคงความล้ำหน้าไว้ในโลกที่ภัยคุกคามเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ในปี 2025 และต่อเนื่องไปถึง 2042 รุ่น D5 ยังคงเป็นเสาหลักขององค์การยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ฝั่งตะวันตก จุดเด่นหลักของมันคือความสามารถโจมตีเป้าหมายไกลกว่า 11,000 กิโลเมตร บรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ MIRV ได้สูงสุดถึง 14 หัวแต่ละหัวมีพลังทำลายเมืองทั้งเมืองได้ ใช้ระบบนำวิถีเฉื่อยร่วมกับการแก้พิกัดจาก GPS ทำให้แม่นยำแม้ยิงข้ามทวีปความเร็วสูงสุดในช่วงกลับเข้าสู่บรรยากาศมากกว่าแมท 20 จนแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะสกัดกั้น การยิงจะทำจากเรือดำน้ำชั้นโอไฮโอของสหรัฐอเมริกาและชั้นแวงการ์ดของสหราชอาณาจักรซึ่งสามารถซ่อนตัวในมหาสมุทรได้หลายเดือน พร้อมยิงเมื่อใดก็ได้เพื่อรับประกัน ความสามารถโจมตีครั้งที่สองหมายความว่าแม้ฐานยิงบนบกจะถูกทำลายก็ยังมีการตอบโต้นิวเคลียร์จากใต้ทะเล ซึ่งนี่คือหัวใจของแนวคิดยับยั้งเชิงนิวเคลียร์ รุ่นปี 2026 ของ Trident IID 5 ไม่ได้เป็นขีปนาวุธใหม่ทั้งหมด แต่เป็นการพัฒนาต่อยอดจากรุ่น D5LE Life Extension ที่มีการปรับปรุงระบบนำวิถีวัสดุต้านความร้อนความทนทานเชิงโครงสร้างและการเชื่อมต่อกับระบบควบคุมสั่งการใหม่ๆทำให้ยังคงปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพจนถึงกลางศตวรรษที่ 21 รักษาความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือที่ครอบครองมัน ด้านราคาต้องบอกว่าสูงมหาศาลขีปนาวุธ Trident IID 51 ลูกมีราคาราว 70 ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับการติดตั้งหัวรบและการปรับแต่งอื่นๆ หมายความว่าการยิงเพียงครั้งเดียวมีค่าเทียบเท่าเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ทั้งลำ แต่มีพลังทำลายล้างที่ไม่อาจเปรียบเทียบได้ และถ้ารวมโครงการทั้งหมดทั้งค่าบำรุงรักษาฝึกกำลังพลโลจิสติกและเรือดำน้ำที่ใช้ขนส่งราคาจะพุ่งถึงหลายแสนล้านดอลลาร์ในระยะยาว แม้ราคาจะสูงจนน่าตกใจแต่สำหรับมหาอำนาจนิวเคลียร์ Trident IID 5 คือหลักประกันว่าไม่มีใครกล้าลงมือโจมตี เพราะรู้ว่าการตอบโต้จะรุนแรงเกินกว่าจะรับไหว มันคือหมากตัวสำคัญบนกระดานภูมิรัฐศาสตร์ ที่หลายครั้งมีไว้เพื่อไม่ต้องใช้ แต่เพื่อให้ทุกฝ่ายเกรงกลัว อนาคตของ Trident IID 5 อาจรวมถึงเทคโนโลยีหัวรบความเร็วเหนือเสียงและการเชื่อมต่อกับปัญญาประดิษฐ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการหลบเลี่ยงระบบต่อต้านขีปนาวุธ แต่แม้ในสภาพปัจจุบันมันก็ยังเป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่ทรงพลังและน่าเกรงขามที่สุดบนโลก ท้ายที่สุด Trident IID 5 ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธ แต่มันคือสัญลักษณ์ของสมดุลที่เปราะบางซึ่งรักษาสันติภาพของโลก ขณะเดียวกันก็เป็นเครื่องเตือนว่าหากเกิดสงครามนิวเคลียร์ ผลลัพธ์จะร้ายแรงเกินคาด แล้วคุณล่ะคิดว่าระบบอย่าง Trident IID 5 จำเป็นต่อการรักษาสันติภาพจริงหรือไม่ หรือมันคือความเสี่ยงถาวรต่อมนุษยชาติ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยที่นี่คือ Gear Hub แล้วพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวเทคโนโลยีทางทหารล้ำสมัยในตอนต่อไป ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการผมสามารถทำ5ชื่อคลิปที่ดึงดูด คำบรรยายวิดีโอ และแฮชแท็กภาษาไทยสำหรับวิดีโอนี้ให้ได้ทันที คุณอยากให้